สวัสดีครับทุกท่านนี้เรากำลังจะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมเพื่อที่จะมาสักการะองค์พระมงคลมิ่งเมืองนะครับทุกท่าน งานบุญเดือน3เนาะของจังหวัดอำนาจเจริญของเรานะวันนี้คำก็เลยถือโอกาสมากราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นจุดในการของ การบูชานะครับทุกท่าน
เชิญเลยนะครับหยอดบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
รับดอกไม้ไปกี่ช่อกี่ดอกก็ได้นะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มา3หยิบ3มา5หยิบ5ให้ครบทุกคนนะครับ ดูซ้ายดูขวาได้เลยนะครับ
สาธุ
ผมหูจักชื่อวง กันว่าไหมไทย เสด็จผมหูจักอยู่นะ
เออ เอาคือสิเอาอะไรเอาสองเลยบ่ อ๋อเออพันละให้บ่ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันแล้วครับทุกท่าน มันจะขยื่นหน่อยเนาะเพราะว่าเราเดินนะครับทุกท่าน คนก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับทุกท่าน <coughs> ก็ไหว้เสร็จแล้วก็พากันกลับนะครับผมมากับครอบครัวนะครับผม ก็จะมีสวดมนต์ตอนเย็นทุกวันนะครับ วันพระมาสวดมนต์แรงอยู่นี่ตรงมือบ่ ผมก็รอคิวนะครับผมทุกท่านเพราะว่าคนเยอะอยู่นะ ครับ นี่ก็เป็นพระมงคลมิ่งเมืองนะครับทุกท่านพระพุทธรูปประจำจังหวัดอำนาจเจริญของเราอยู่ที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงๆหน่อย